สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ อ่ะ เราไปดูนะคะว่าการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าในแต่ละวันนะคะ เราสร้างขยะจำนวนมาก ซึ่งขยะนะคะมาจากสิ่งของที่เราใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน เช่น หลอดดูดพลาสติก ถุงขนม ถุงพลาสติก ขวดน้ำ ไอศครีม หนังสือพิมพ์ สิ่งของเหล่านี้นะคะ เมื่อเรา ใช้ประโยชน์แล้วนะคะ เราก็จะทิ้งเป็นขยะใช่ไหมคะ แต่สิ่งของเหล่านี้นะคะ เราก็ยังสามารถนำกลับมาใช้เป็นประโยชน์ได้อีกนะคะ อย่างเช่นขวดพลาสติกนะคะ เราก็สามารถนำไปเป็น กระถางต้นไม้นะคะ หรือกระดาษที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปทำเป็นกระดาษสาได้นะคะ หรือผ้าผ้าที่มันขาดแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปเป็นผ้าเช็ดเท้าได้ หรือว่าเอาไว้เช็ดโต๊ะเช็ด พื้นได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าสิ่งของเหลือใช้ในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ มีจำนวนมากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดนะคะจะทำจากวัสดุต่างชนิดกัน อย่างเช่น ถุงพลาสติกนะคะทำจากพลาสติก ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่นะคะ ก็จะทำจากพลาสติกเหมือนกัน ส่วนกระป๋องนมนะคะ ก็ทำมาจากโลหะนะคะ วัสดุเหล่านี้นะคะ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตามสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดนะคะ อย่างเช่น หนึ่งเลย การนำวัสดุมาใช้ใหม่โดยไม่ดัดแปลง เช่น ถุงพลาสติกนะคะ นำมาใช้เป็นถุงขยะหรือเก็บไว้ใช้ซ้ำได้อีกนะคะ อย่างเช่นถุงที่เวลาที่เราไปเดินตลาดหรือเราไปซื้อผักใช่ไหมคะ แม่ค้าเขาก็จะนำผักหรือผักผลไม้ใส่ลงไปในถุงพลาสติกนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะคะ ถุงพลาสติกนั้น เราก็สามารถนำไปเก็บไว้ใช้ซ้ำได้อีก หรือจะนำไปเป็นถุงขยะก็ได้นะคะ ข้อสองนะคะ เขาบอกว่านำมาดัดแปลง ให้เป็นประโยชน์ใหม่ได้อีกครั้ง เช่น เราสามารถนำขวดน้ำดื่มที่ทำจากพลาสติกนะคะ มาประดิษฐ์เป็นกระถางปลูกต้นไม้หรือปลูกผักก็ได้นะคะ แล้วเรานะคะยังสามารถนำกระป๋องที่ทำจากโลหะนะคะ มาประดิษฐ์เป็นที่ใส่อุปกรณ์เครื่องขีเครื่องเครื่องเขียนดินสอปากกานะคะ อันนี้ก็คือการนำวัสดุ ที่นำมาดัดแปลงได้ที่นำมา ดัดแปลงเพื่อให้ใช้เป็นประโยชน์ได้อีกครั้งนะคะ อ่ะถัดไป นะคะถัดไปก็คือ ขวดน้ำดื่มนะคะก็จะทำมา ทำมาจากพลาสติกนะคะนำมาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะอ่ะนี่ตัวอย่างนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างการนำขวดพลาสติกนะคะมาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะ หรือเราจะนำกระป๋องที่ทำจากโลหะนะคะนำมาทำเป็นที่ใส่ดินสอแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่าง ถัดไปนะคะถัดไปก็คือการรีไซเคิลหรือการแปรรูปกลับมาใช้ใหม่นะคะเรามาดูคำว่ารีไซเคิลนะคะรีไซเคิลคืออะไรรีไซเคิลนะคะก็คือการก็คือแตกต่างจากการนำกลับมาใช้ใหม่ กล่าวคือก็คือนะคะการรีไซเคิลเนี่ยเป็นการนำสิ่งของผ่านกระบวนการแปรรูปเป็นวัสดุใหม่ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งแต่การนำกลับมาใช้ใหม่นะคะจะเป็นการนำวัดอาจจะเป็นการนำสิ่งของ สิ่งของเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการนะคะอันนี้คือความหมายของคำว่ารีไซเคิลนะคะรีไซเคิล อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ อ่ะสังเกตดูนะคะว่าถังขยะนะคะจะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือขยะรีไซเคิลประเภทที่สองก็คือขยะอันตรายขยะอันตรายก็อย่างเช่นขวดแก้วเศษแก้วหรือหลอดไฟอย่างนี้นะคะส่วน ขยะใบที่สามนะคะก็คือขยะทั่วไปนะคะขยะทั่วไปก็อย่างเช่น กระดาษถุงพลาสติกอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าสิ่งของเหลือใช้ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะโดยผ่านกระบวนการแปรรูปด้วยวิธีการต่างๆนะคะอย่างเช่นเหล็กนะคะเหล็กเนี่ยก่อนที่เราจะนำมาทำเป็นเก้าอี้นำมาทำเป็นท่อนเหล็กนะคะเขาก็จะมีการหล่อหลอมใช่ไหมคะอ่ะหรือกระดาษนะคะกระดาษสา ถ้าเราจะนำอ่าถ้าเราจะนำกระดาษมาทำเป็นกระดาษสานะคะเราก็จะเอากระดาษนะคะไปแช่น้ำแล้วก็ขยี้ขยี้หลังจากที่เราแช่น้ำขยี้ขยี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปปั่นให้ละเอียดนะคะหลังจากที่ปั่นละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะ เอามาผสมใส่กับกาวนะคะเทกาวใส่แล้วก็คนให้มันเหนียวหลังจากที่มันเหนียวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไป ตากแดดให้มันแห้งนะคะเราก็จะได้เป็นกระดาษสามาใช้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการบ้านของเรานะคะ การบ้านให้นักเรียนทำใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ใบงานที่ ยี่สิบเจ็ด การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะโยงเส้น วิธีการใช้วัสดุที่คุ้มค่าไปยังข้อความให้สัมพันธ์กันนะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ